สกรีนถุงกระดาษลายเต็มพื้นที่แบบนี้ ใช้เครื่องสกรีนสุดนิยมรุ่นนี้เลย เครื่องสกรีนระบบ 2 in 1 รุ่นใหม่ล่าสุดของเราเครื่องนี้ จะเป็นพระเอกในการสกรีนถุงกระดาษให้ชมกันครับ การสกรีนของเครื่องรุ่นนี้ จะเป็นระบบ silk screen ทำงานผ่านบล็อกสกรีน ข้อดีเลยก็คือสกรีนงานทรงกระบอกก็ได้ สกรีนงานพื้นเรียบก็ดี 2 ระบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ด้วยระบบการสอนของทีมงานนิจิน โดยโจทย์รอบนี้คือการสกรีนโลโก้ เพื่อเพิ่มมูลค่าลงบนถุงกระดาษของแบรนด์ร้านคาเฟ่ด้วยความที่วัสดุเป็นถุงกระดาษและเป็นพื้นเรียบ เราจึงได้ปรับโหมดการทำงานเข้าสู่โหมดการสกรีนพื้นเรียบ เพื่อให้เหมาะสมกับการสกรีนถุงกระดาษ หลายท่านอาจไม่ค่อยได้พบเห็นว่าหมึกพิมพ์จะสามารถถ่ายทอดลงสู่ถุงกระดาษ และให้รายละเอียดของงานและการเกาะติดที่ดีใช่ไหมครับ แต่วันนี้ด้วยคุณภาพของเครื่องจักรรวมถึงระบบหมึกพิมพ์ และอุปกรณ์ที่ติดตั้งลงไป สามารถผลิตชิ้นงานได้อย่างสวยงาม ความคมชัดสูง และหมึกไม่หลุดอย่างแน่นอนครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างมูลค่าหรือสร้างเงินได้ง่าย ๆ แล้วครับ ดูจากการทำงานของทีมช่างนิจิน ระหว่าง test เครื่องสกรีนแล้ว สามารถทำงานได้ไหลลื่น สกรีนด้วยความเร็ว 700 ถึง 1,500 ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่ติดขัดเลยใช่ไหมครับ และนี่ก็คือหน้าตาถุงที่สกรีนเสร็จเรียบร้อย ลายนี่คมกริบ สวย cool minimal สุดๆ ลูกค้าชอบมากครับ ท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 086-842-6859 ได้เลยครับ